โอ
เออ้เออ้จะนอนบ่
หายแล วสบายดีป่าลุง สบายดีเบิดทุกหม่องทุกบ่อนสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน
จะนอนบ่ เนี่ยนอนบ่ เนี่ยนอนบ่
เอื้อยมาฮอดเด้อพี่น้องเอ้ย มาเซอร์ไพรส์เลยป่านนี้ว่าวันที่หกว่าซั่น
เนี่ยนอนบ่
มาฮอดมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปด
เนี่ยนอนบ่
เป็นหยังคือมาหนู
ฮะ อยากมา
อยากมาแฮง
จะหอดแม่บ่
<laughs> คิดฮอดแม่หรือคิดฮอดบักฮำ
ใช่ ตะกี้เพิ่นบ่หายเด้ บ่บ่ห้ามเป็นหยัง อาบน้ำบ่
เย้ย อยากอาบน้ำเด้อแม่ว่าสิอาบน้ำให้บ่ทันได้อาบพ่อก็หาก็มาแต่หาหมอ เอื้อยสลายกะ มาลงอยู่ปากซองพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ติดรถเขาตันเขาเจ้ามา
มามามา มามา
ลงบ้าน จักมาอีถ่าได้เลยจังไปฮอดปากซอง
มาโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะกุยกุยกุยอะกุยกุยกุยอะจีจีจีเอ็นบอลละเฮ้ยเอ็นบอลละเฮ้ย
สบายดีป่ะลุง
ลูกสาวข่อยมาแต่กรุงมาแต่บ่แม่นกรุงเทพนะพี่น้องเอ้ย จักมาแต่ไสเกาะลืม
ระยอง
เฮ้ย
โอ้มาแต่ระยองบ่ อีหยังเกาะอันนั้นน่ะ
ไปกดนี่ยัง
เกยบอก
เกิบอีพ่ออีเลยอาโก
วาย
ย ถิ่มตึมให้โลด
เอ้ยนี่ อาจจะจะอ่า
พ่อมาแต่หาหมอ บัดบักอ้ายพัดนอนไข้อยู่ในเรือน
สบายดีป่าลู
<sighs> มีแต่ผู้ไปหาหมอเมื่อยเด้ มึงดูไปขนตุ๊กตาขนหมีเขาเบิด
เบิดแล้ว มีแต่หมูตัวเดียวหั่นแหละ
อ้ายก็ไข้ ไปบ่หาหมอ ไปซักยาบ่ บ่เป็นหยังจังบ่
ยังอันนี้แป้ง
มันบ่ได้เจ็บเพราะปานนั้นเจ็บบาดเดียวหนึ่ง เก็บไว้ขนมเอื้อยเอามาให้นะ แล้วจังบัดเช้าไข้จังกินเก็บเที่ยงไว้ หืม
ห้ายังมันบ่มีหยัง
เดี๋ยวให้พ่อเซาเมื่อยจักหน่อยจังไปแดดอ่อนๆก่อนลูก
มันบ่เป็นขนม
ไปบ่ไปสิเซากินยาอยู่นี่บ่ หืม
โอ้ยเยอะได้คนเยอะ
บ่ จักพากันได้อิหยังมา
ประเภทมันอยู่ในหมู
ยามมาเวหรอ ยามมาเวแล้ว
ให้น้องเด้อ
กล่องก็มืดมืดวาบวาบ ได้อีสางเต็มคือถุงมีแต่เครื่องใช้
ไม่ใช่พระ
โอ้ยโพดโพว่าซื้อ ขนมมาต้อน แม่ น้องกินจนสิเบิดแล้วถุงหนึ่ง
คือที่เฮาแท้เติมนั่น
เกิบ มาให้พ่อเกิบให้แม่ เกิบให้อ้ายผู้วิน
คือที่เฮาน่ะมันเปิ้นไว้
อืม เกิบให้อ้ายผู้วินก็ได้เสื้อให้ผู้วินก็ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมู
อืม
หมูหมูหมู
<coughs>
หมูเด้งหมูเด้ง
ได้เงินหลายอยู่บ่หนู
หมูเด้งหมูเด้ง
เฮ้อ <laughs>
มือ มือแรงจะไปกีไรเดอร์นะพอเยอะ
เกือบแม่นบ่ฮอดเฮือน
หลายคน
เอ้ย
<laughs>
เฮ้ย
ไปทำงานเป็นปีปลายพี่น้องเอ้ยแต่จากบ้านไป
ได้รถได้
ปีปลายแล้วเนาะ
ที่สองปี
ฮะ
สิสองปีละเดือนเดือนหกแม่นบ่คือเดือน
เดือนหาสองปีแล้ว
เอาไปไว้ไปเกลือพอหรือไหม
สง
เกลือพอ
หลังสงกรานต์ดอกเลย
จังหลังสงกรานต์ หากบ่ได้เงินมาอีเอ้ยนั่น จะไปเฮ็ดงานแนวใดจั่งบ่ได้เงิน คันไปบัดนี้แก้มือใหม่เด้อบัดนี้เด้อ
หาเช้ากินค่ำ
เห็นแต่ต้มท่อมหั้นแหล้วหาเช้ากินค่ำ
ไปกระยาพอแล้ว ยาพออันนี้ยาพอ
เนาะไปได้น้ำมาอาบให้บักหลาแหน่
ดุยดุยดุย อ่า อ่าอาเตะ ขี้เออขี้เด้อขี้จะเด้อ
ฮอดเฮือนฮอดซานปลอดภัยพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่ามาทางใดดอก มีแต่ว่าติดรถเขาเจ้ามาลงปากซองมาปากแต่
มือเด้ง
มาทางอุบล
ปากซองโห มาทางอุบลพุ
แม่นละ
ค่ารถก็สาม
ร้อยร้อยนอนน้ำเอ้ยเด้อมือแรงเด้อ เออ
อืม
นอนน้ำเอ้ยเด้อมือแรงเด้อ
ค่ารถก็สามพันว่าซั่น
นอนบ่อิ่มเลยแนวนั้น
เออ บัดนี้ว่าสินั่งรถทัวร์แม่บอกว่าคันมาแล้วให้นั่งรถทัวร์โลด
ใส่ว่ารถพันไป
ถัดไปเลยมาหอดแล้วเขาก็ว่าเอาอีก
ถือเขาโกงเฮ้ย
อืม
ก็ยังว่ารถเหมา คำว่ารถเหมานะสิมีบัตรหรือบ่มีเขาเจ้าก็
ถือตัว ถือตัว
เขาเจ้าก็เอาคือเก่า
ถือตัวถือตรง
เขาคิดว่าเรามีบัสปอร์ตสองพันเขาคิดว่าเราสิไปจับอยู่ด่าน แล้วมันบ่แม่นบัสปอร์ต
คือบ่บอกเขาทีแรกซะ
ก็บอกอยู่แต่ว่าเออเออ
ข้อยมีบัตรนะบ่แม่นพาสปอร์ตเด้อคือบ่ว่า
ว่าเป็นคนไทย
ข้อยเป็นคนไทยคือบ่ว่าแนวนี้โลด
ไปกี่เมื่อหาแม่
คันแม่นขี่รถทัวร์น่ะบ่เบิดฮอดพันหนึ่งเด้อหั้นหนู คันไปขี่รถทัวร์บัดนี้นะ
แล้วใหม่เลย
อืม เพราะว่าบ่ทันได้กล้าขี่รถทัวร์เพราะยังย้าน
ไปเก็บมาไว้ไป
ยังบ่หาประสบการณ์ใหม่พี่น้อง
เดี๋ยวอีพอเจ้าไปเก็บมาไว้ไว้
ประสบการณ์ลุยๆแต่ ยังบ่กล้ายังบ่กล้า
ไปเก็บเกิบอีพอมาไว้
ก็เลยมารถเหมา
ไว้
ไปเก็บเกิบพอมาไว้แม่กิ่งเดียวนะไปเก็บไปไว้นำหมูมันไว้
ให้ให้จะเก็บไปอีก ไปไว้
มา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 
เก็บมาไว้ไว้
เร็ว <coughs>
เบิ่งเขาสิหายจ้ะ
เออมีเสี่ยวมาหาอะไร อืม
<laughs>
ล้างแล้วเลยบ่
ไปเก็บเกิบอีพอมาไว้
ไปไหมไปไหม ตุ๊กตาเอื่อยไปเอาออกมา มันเต็มถุงบ่มีหยังดอกตุ๊กตาตัวเดียวนี่แหละ
<laughs>
สิจามก็บ่จาม บักอ้ายน่ะนอนโลดตื่นมาจังใส่พ่อพาไปหาหมอ อย่ามาโหย แค่แท้ๆซักยาน่ะปุ้ยไปเอามาอีกเลยมากอกนะตัวหันก็ยังเหี่ยวอยู่
แล้วเก็บ แล้วเก็บไว้
เต็มถุง
อืม อืมเนาะมาทำจะหนอนเลย
หญ้านะไปเอาอู่ออกมาติหนูโอเคนี่ไป เอาไว้เคาะมันมานำ
อืม
เอ้ยมาฮอดแล้วผัดสิแอบบ่อือ
อื ม อื
อือ
ม
โอ้โอ้โอ้
อืม อืม อันนี้ผู้ใดอยู่หน่อย
อืม
อืม
เอาออกเกาะตุลุ่มผูกอันนี้
อืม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 
ตัวนี้บ่
อืม ก็
หมูนอน
ห่วยอู่เอามาให้น้องสิเอามาให้หมูนอนเป็นบ้า
อืม
ปะหมุนเขาอีกหมุนเขาอีกหอบหนึ่ง
อืม อืม
ลูกสาวมาฮอดมาเทิงเฮือนอย่างปลอดภัยมากกับมาแบบเสื้อผ้าแถมถือต้มอีกพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
เขาว่า นี่เด้นี่ขนมนี่ ขนมตลาดนี่เด้
โอ้ทหารมาแต่ใจทหารนี่ฮะ โอ้ยโอ้ย เห็นบ่
บอกขนมกันลงมา
ไอ้เบิร์ดมากินนะแม่ขนมเอ้ยหลายนี่
มาไหมเบิ้ล
ถือตัวถือต้มแบบไรพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นมีบัตรน่ะเขาสิเอาแต่พันแปดว่าซะ
เจ้าหนมนะ
มันอดบ่ไหว
<laughs> มันอดบ่ไหว โอ้ยว่าสิมาแล้วมันแฮงอยากมาแล้วเจ้าจั่นเขาแล้ว บัดสิมาบัดขี่รถมาฮอดท่าเพราะว่า
เอาให้เบิ้ลแน่ดีโน่นะเออปีโป้นะ
เอาสามพันว่าซ่านพี่น้องเอ้ย
จากพันแปดเป็นสามพัน
อืม
เลยผมมีเงินมาหอดเงิน
เงินเลยบ่เหลือฮอดเฮือน
ได้เยอะถ้า ยังมีผู้ไปปักซอง
คันบ่มีแล้วแล้วบ่เพิ่น เงินค่ารถลงมาก็บ่มี ขนมอีหยังเหลืองๆอยู่ในนะ เอามาจ่อให้ไอ้เบิ่นกินน้ำอีกตี้ แม่นสะอาดเนาะพี่น้องเอ้ย
ปาดโทเบิ่งเด้อให้ผู้เบิ้ลเบิ่งในผู้อยู่ตรงหน้าจันนะเบิ้ล
ลมหัวกุดเขาเอิ้น
ลมหมุน
คันมันแห้งๆนะมันหมุนคนขึ้นพอ <coughs> เอานะแม่ลูก ขนมก็ได้บ่หลายอย่าหลายถือเข้าตู้วะ <laughs> ใครแต่เขาบอกเอาไปขายต่อ ยังบ่มีประสบการณ์พี่น้องเอ้ย บัดนี้นะฮะประสบการณ์เด้อบัดนี้นั่งรถทัวร์เด้อบัดนี้นะมันจังไปง่ายมาง่ายแถมบ่เสียเงินหลายเด้อ
แต่พอแพ้มันมามาเลยเอาใส่ เอามาได้ตัว
ยังบ่ทันได้พักผ่อนใช่บ่ แล้วมึงนอนมานำรถเขาบ่
โอ้ยชีสิขี่คอกันน่ะนอนอะไร
อืม
นอนบ่ได้
ทีแรกนะว่ามาสิมาวันที่หกนะแม่บอกว่ามารถทัวร์เด้อ เพิ่นบ่เสียเงินหลาย บัดไปไปมาๆลักมาเองเพราะว่ามารถเหมา
นั่งรถซ้ายอันนั่งรถสีเหลืองนะฮอดนั่น
อะโก
มุก
ฮอดหมุกนั่งรถหมุกมาใช้บัดนี้
นั่งรถมุกมาอำเภอนี่
อืมก็แม่นอยู่
เอาไปไว้ไหม
ระยองรถสีเหลืองตีคันที่หำแหล่ไปทำอีทันได้หลาย มันก็ฮอดระยองพู้น แต่ว่ามันฮอดหมุกฮอดหมุกแล้วมันก็ลงจากหมุกมาต่อรถอัน
ว่าอยากลงมุกก็ลงอุบล
สองแถว หมายรถคันสีเหลืองไปมันสิเข้าเฮือนอุบล
ทางเฮือนป้า มันก็เข้าเบิดนั่นแหละ อุบล
อืมมันบ่ได้ไปอุบลรถสีเหลืองนะ
มันก็มีหลายคันเลย
อืม อืมเพิ่นน่ะเที่ยวแต่ไปคนออกมา
คันนี้บ่เข้าคันหน้า
เกิบอีแม่ตัวนี้น่ะ เอื้อยซื้อมาให้อีแม่
อ่าอ่าอ่า มันทอดนี่
โอ้ยอีลอย
อย่าดื้อเลยรอเอ้ย
ไปหาเอาไปไหวนี่นี่
เอาไปไหว้ดิโดนะ
นอนเอ้ยเด้อมือแรงเด้อ
ไปไหวเด้อ
อืม
นอนก็นอนดึกๆนะ
พอ พอจะเป็นเต้นอาหารเด้อมือแรงนอนเอ้ยเด้อ
เอ้ยมันสิบ่ไปผมบ่ เอ้ยมันสิบ่ไปเลาะหน้าฮ้านบ่ คันสิไปก็ไป
ส่งนมไม่รู้ได้
ไปตี
มันเมื่อยนั่งรถ เมารถ
ไปเต้นหน้าฮ้านตึงเยิงตึงเยิงอยู่พู้น
เงี้ยงลอย
มาฮอดนี้ก็ขอลาแล้วจ้ะพี่น้อง
บ่เสื่องไว้
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอลินนันเดอร์ป่าลุงสำบายดี
ผลออกมาอยู่สั้นแล้ว